ดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้านะคะมื้อนี้นะคะเฮาก็กลับมาที่สวนอเร็งญานะคะ พอดีกลับมาจากเฮ็ดเวียกเนาะก็แวะมา ยามเพิ่นมายามอาจารย์ติ๋งมายามลุงเล็กนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเฮ็ดกับข้าวกินกันค่ะตอนแดดร้อนๆนี่ล่ะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศเอ่อมากินข้าวเที่ยงเด้อค่ะที่สวนอเร็งญาว่าสิเป็นจั่งใดแหน่มีเมนูอิหยังแหน่แล้วก็เป็นตาแซ่บบ่ตามกุ้งมาเลยเด้อค่ะ
ครับ
นานๆทีเราจะได้เจอคนดังครับ
คนดัง
คนดัง
เราก็ไม่ได้ซื้อวัตถุดิบอะไรมาสู่อ้ายเลยเนาะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ขับรถส่งของเสร็จก็บึ่งมาเลย
ได้ ได้มาเจอคนดังก็คุ้มแล้ว คนดัง
คุณสองลุงวันนี้คุณจะบรรเลงยูทูบเบอร์กำลังถ่ายพี่เล็กก่อไฟ
คนดังถ่ายคนดัง
ยูทูบเบอร์ทางยูทูบเบอร์
ได้ไปตัดต่อเอา
เยอะ
เอาลุงเล็กเอาพี่พามไปช่วยพี่เล็ก เราสิเพื่อไผเป็นหยังที่ใดกลัวกัน
เอาสิเอาสิ ดังไฟให้แล้วกันจังไป เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันไม่สวยเลยล่ะพี่ดูมุมไม่สวย
บ่เป็นหยังบ่เอาแบบบ้านๆเฮ้ย
แมนบอ
เออคันสวยก็ไปแต่งชุดไทยไป
<laughs>
บ่สวยหลาย
อยากหัว
ถ่ายแต่นี่บักฮงนี่ล่ะ
เอา เอาบักพวงได้
เอาแต่บักฮง
หัวอยากหัว
ยามมันก็พอดี มดแดงก็เพิ่มไข่ แต่ว่าก็บ่ค่อยแหย่เพราะว่าย้านมันกัด มีแต่พี่น้องมาแหย่
มืออาชีพบ่อยู่
มืออาชีพบ่อยู่มือสมัครเล่นก็เลย เก็บยอดเก็บหยังใส่ผัก ใส่ไข่ เดี๋ยวมันก็ป่ง เก็บได้เรื่อยๆช่วงนี้ มัน แต่ว่าคันเก็บยามมื้อเช้ามันสิสำบาย
บ่ฮ้อนเนาะ
ครับ เก็บยามนี้มันร้อน
เก็บผักหวานตอนบ่ายโมง แดดแรงคัก
ต้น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 นี้ดีกว่า
กัดข้อกัน
เก็บยอดมัน เนาะ
บ่แม่นผักหวานเนาะ
บ่ครับเก็บยอดมันไปลวกกินก็ได้
อืม
ครับ ได้สัก ถ้วยหนึ่ง
วันนี้เรามาชมหมูทอดหมูนะครับ
หมูทอดหมู โอ้โหตบปาก
หมูทอดหมู
ตบปากเท่าอายุเลยคุณเนี่ย ไฮโซด้วยเนี่ย เมนูไฮโซนะคะคุณ
เอา
เออ เหมือน ไหมจะไหม
กุ้งหิวข้าวมากๆแล้วแกบอกว่าเดี๋ยวทำกินไหมกูบอกบัวไปร้านโลด
แล้วกินแกงแกะ
อันนี้เป็นเมนูผักหวานอะไรเนี่ย
ผักหวานน้ำมันหอยค่ะ
ผักหวานน้ำมันหอยหอยเชอรี่เหรอ
หอย หอยแมงภู่ค่ะคุณ เสร็จแล้วค่ะ
อืม ครับน่าอร่อยเนาะ
ครับ วันนี้ขุนศึกก็มานะไม่เห็นแกนานละ เออนั่นละ
ที่นี่ เรารวยอยู่แล้ว น้องกลับไม่สอง
มีอะไรบอก
ให้มองกล้องไม่เป็นขอเป็นวิดีโอ อร่อยค่ะอร่อยค่ะเพื่อนๆ
อร่อยครับ กินข้าวครับ
มาแบบจวดจ้าจ้ะ
มีผัดผักหวาน มี
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว มีต้มแซ่บไข่เจียว
ไข่เจียว ส้มตำฝีมืออาจารย์ติ๋ม แซ่บหลายเด้อ